หลังหน้ามีมอน
คนมาพี่ข้างบน สองสามเห็นสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้เยอะเลย
เยอะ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 
แก๊งเดิมแก๊งเดิม
เรานะ
แป๊บนึงมีพันเราด้วย
แก๊งเดิมแก๊งเดิม
มีพันเราด้วย
ดูเดิมแน่เลยสัตว์ชุดเดิมที่เอาเราอ่ะ
ผมไปไล่ตัวหลังให้พี่ถอยมาเลย
มึงเล่นกันเลยกำลังเข้าไป
เล่นไหวไหมเล่นไหวไหม
กูไม่ได้ดู
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
เยอะว่ะ
เยอะจัด
ตาย
แก๊งเดิมแก๊งเดิม
เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
ใส่มากันเยอะมากอ่ะ พันสามพันสี่
ตายเยอะใช่ไหมเนี่ย
เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
เยอะเยอะเยอะ
มีพันเรามาด้วย
มึงมึงตายกันเหรอ
กำลังตาย
เป็นอะไรเข้าเกมไม่ได้วะเนี่ยโอ้โหหมุนติ้วติ้วติ้วเป็นที่อะไรวะเนี่ย
หน้าดันออกมามีอีกนะหน้าดันออกมามีเป็นแก๊งเลยนะ หน้าดันมีบานเลยนะ
ไม่มันเข้าประตูมาถูกจังวะพี่
เออหน้าดันมีเต็มเลยคือแบบเยอะมาก
ผมมาโผล่แค่เจ็ดอ่ะ
ยังหมุนติ้วติ้วเลยเนี่ย
ผมรอคนรีเนี่ย
หลุดจังหวะยิ่งเหี้ย จะเข้าเกมไม่ได้เป็นไม่ตี
ตรงนั้นโดนตามสุดเหรอ
หน้าดันออกมามีอีกนะหน้าดันอะระวัง
ฝั่งนั้นโดนตามสุดเหรอ
กู